บอกว่าต้องกลัวไว้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัวมากไหมครับ โรคมะเร็งวันนี้ชุกชุมไหมครับ ชุกชุมมากนะครับ ความดันโลหิตสูงครับ คือระเบิดเวลานะฮะมันจะระเบิดในสมองก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมันไปตีบตันอยู่ในหลอดเลือดหัวใจในไตนะครับนะในตาก็จะเกิดตาบอดเกิดโรคหัวใจทั้งหลายตามมา นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่านี่คือโรควิถีชีวิต เกิดจากการไม่เสียสมดุล จากการกินอาหารไม่ถูกส่วน จากการได้รับมลภาวะจากน้ำจากอาหาร จากการที่มีความเครียดสูง จากการที่ขาดการออกกำลังกาย มันก็จะส่งผลให้เราเนี่ยเกิดโรคเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งเบาหวานอ้วนความดันโลหิตสูงโรคหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตข้อเสื่อมเข่าเสื่อมนะครับ รวมทั้งโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วย นะครับตำรับพิกัด ตรีผลาคือผลไม้ให้คุณ3อย่างนะครับ ก็คือมะขามป้อมสมอไทยสมอพิเภกนะครับ ทั้ง3อย่างนี้นี่นะครับเหมาะกับโรคที่เกิดขึ้นในทุกธาตุนะครับ ทุกธาตุก็คือทุกอวัยวะ ทุกฤดูกาล ทุกอายุครับ เป็นตำรับที่ใช้ตั้งแต่โบราณทั้งไทยและอินเดีย มีงานวิจัยสนับสนุนมากมาย มีคุณสมบัติในการป้องกันและบำบัดโรคมะเร็ง ลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับหรือต้านเบาหวานนั่นเอง ป้องกันโรคในระบบทางเดินอาหาร ปกป้องตับ ปกป้องการติดเชื้อทั้งในช่องปากเยื่อบุลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ บำรุงประสาทคลายกังวลปลอดภัยมากนะครับ นะฮะในโบราณก็ใช้ในเรื่องของขับพิษนะครับ ช่วยย่อยดูดซึมอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ อันต่อมาคือพิกัดหรือตำรับ จตุพลาธิกะ เพิ่ม สมอเข้าไปอีกตัวหนึ่งคือสมอเทศ เพิ่มสรรพคุณเข้ามานะครับนะฮะการแก้ลมพิการแก้โรคตาบำรุงธาตุบำรุงร่างกายนั่นเองนะครับนะฮะผายธาตุก็คือรู้ถ่ายรู้ปิดก็คือ ในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยระบบการขับถ่ายถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ นะฮะท้องผูกบ่อยๆ สารพิษก็ไม่ถูกขับใช่หรือไม่ ชอบไหมครับที่ไม่ถ่าย3วันชอบป่ะไม่ชอบนะครับนะฮะ ท้องเสียบ่อยๆก็เสียแร่ธาตุเสียสารอาหารขาดสารอาหารเล็กๆที่เราไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำให้เราเนี่ยนะครับอยู่ในระบบทางเดินอาหารที่ปลอดภัยไม่ท้องเสียไม่ท้องผูกเนี่ยจะทำให้เราสุขภาพแข็งแรงนะครับนี่ก็คือจุดเด่น อันต่อมานะครับก็คือพิกัดตรีสมอก็คือประกอบไปด้วยสมอทั้ง3อย่าง นะครับก็คือสมอไทยสมอพิเภกแล้วก็สมอเทศนะครับแก้เสมหะบำรุงธาตุแก้ไข้ คำว่าบำรุงธาตุในที่นี้ก็คือบำรุงเกี่ยวกับส่วนที่เป็น ส่วนประกอบของร่างกายทั้งหลายนะครับก็จะทำให้เราสุขภาพแข็งแรงขึ้นนั่นเอง อันต่อมาก็คือพิกัดตรีพิจักรนะครับก็คือประกอบไปด้วยลูกผักชีล้อมลูกจันทร์กานพลูสารพวกนี้เนี่ยนะครับจะมีสารที่มีการวิจัยแล้วว่าสารสำคัญอะไรบ้างและมีผลต่อร่างกายของคนเราอย่างไรบ้างนะครับนั้นสิ่งที่เรานำมาเนี่ยเป็นการประมวลเอาความรู้ของโบราณมาร่วมกับความรู้เทคโนโลยีของการแพทย์สมัยใหม่แล้วนำเอาข้อมูลทั้งหลายมาประมวลรวมกันเพื่อนำมาผลิตเป็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรตัวนี้ครับ จุดเด่นก็คือแก้ลมครับ ท้องอืด กินอาหารแล้วรู้สึกเลยว่ามันแน่นๆมันจุกเสียดมันรู้สึกมันไม่สบายท้องมันคลื่นไส้มีความสุขไหมครับ นี่แหละครับเห็นแล้วไหมครับว่าจริงๆแล้วโรคพวกนี้เนี่ยอย่างมากเราก็กินยาธาตุน้ำขาวใช่ไหม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีการศึกษาว่าการกินยาธาตุกับไม่กินเนี่ยมีผลไม่ต่างกัน แต่ว่าเวลาเป็นทีไรต้องกินยาธาตุน้ำขาวใช่ไหม จริงๆแล้วอาการพวกนี้เนี่ยก็ผีบอกนิดหน่อยก็คือว่าดีไม่ดีก็กินไปก่อนแต่จริงๆแล้วมันก็จะดีขึ้นเองแต่ว่า ต้นเหตุอยู่ที่ไหน ต้นเหตุของท้องอืดอยู่ที่ไหนต้นเหตุของอาการจุกเสียดอยู่ที่ไหนไม่สบายท้องอยู่ที่ไหน เพราะมันไม่สมดุลของการขับเคลื่อนการเคลื่อนไหวของลำไส้การหลั่งกรดไม่สมดุลนะครับนะสิ่งไม่สมดุลทั้งหลายคือคำตอบของความทุกข์ทรมานของโรคร้ายต่างๆวันนี้เรากำลังจะมาทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ยสมดุลครับเมื่อสมดุลแล้วทุกอย่างดีหมด นั่นคือคำตอบนะครับนั้นเนี่ยสมดุลดีที่สุดนะครับต่อมานะครับเราจะบอกว่าจุดเด่นเรื่อง สมุนไพรที่ออกฤทธิ์กัน